สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีตุลในช่วงของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับเป็นในเรื่องของการสรุปรวมโดยภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวร่วมกับราศีจักรตรงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้ว เราจะมาดูอิทธิพลของการย้ายราศีของดวงดาวนะครับในช่วงของเดือนนี้ที่มีผลกระทบต่อชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลก็จะมีแผนผันการย้ายดวงดาวตรงนี้นะครับมีดาวพุธดาวเกตดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธมีการย้าย ราศีในวงข้างนอกตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายกับแผนผังให้ ให้เข้าใจนิดนึงนะครับ ฝากบอกอีกนิดนึงนะครับว่าการดูดวงครั้งนี้เป็นการดูแบบ guideline สำหรับชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลเท่านั้นไม่ได้เป็นดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งในช่วงของการพยากรณ์นี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังว่ามันเป็นเพียงดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะว่าเราไม่ได้ดูไส้ชะตาของแต่ละบุคคลนะครับใครที่ต้องการดูแบบแม่นยำก็ไปติดต่อราย Boopaya นะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีตุลและลัคนาตุล ตรงนี้นะครับพื้นที่ราศีตุลอยู่ตรงนี้ดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์เลขหกโคจรไปเป็นมรณะกับดวงชะตาแต่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรเกษตรเนี่ยเทียบเท่ากับดาวตนุรักษ์นั้นเป็นเกษตรด้วย ก็อาจจะทำให้ตัวคุณนั้นมีในลักษณะของการที่คุณนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงกับ ตัวตนชีวิตนะครับไลฟ์สไตล์ของตัวคุณเองหรือลักษณะของความมั่นคงความเข้มแข็งกับอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่การที่ดาวตนุรักษ์นั้นตกเรือน มรณะต้องระมัดระวังตรงที่ว่าคุณอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บหรือลักษณะของการมีเจ็บป่วยได้ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของสุขภาพอนามัยของตัวคุณเองด้วยแล้วก็ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางทีอาจจะมาแบบปุบปับฉับพลันเนื่องจากมีดาวเกตสุริยะโคจรกุมกับดาวศุกร์ที่อยู่ในราศีพฤษภตรงนี้เป็นภพเรือนมรณะของตัวคุณเอง สิ่งไหนที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับแต่อะไรที่เราไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ต้องระมัดระวังแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ต้องกลัวนะครับมันจะมาเปลี่ยนแปลงกับการประสบผลสำเร็จแล้วก็ในเรื่องของความมั่นคงภายหลังดังนั้นคุณก็ไม่ต้องกลัวว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะพังหรือไม่ดีคือมันก็มีดีบ้างแหละไม่ดีบ้างแหละแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วคิดว่ามันน่าจะดีกว่าเพราะดาว ศุกร์นั้นเป็นเกษตรอยู่เป็นดาวที่เชื่อมเรือนกับลัคนาของตัวคุณเองนะครับมีโอกาสที่คุณจะได้ความมั่นคงกับในเรื่องของแดนไกลความมั่นคงในลักษณะของการเดินทางไกลการมั่นคงในลักษณะของตัวตนของคุณนั้นมีการจบสิ้นและมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีพอมรณะเสร็จคุณก็จะเข้าเรือนสุภะคือความเจริญต่อไปอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าจะเป็นในช่วงของเดือนหน้าดังนั้นคุณก็พยายามอดทนและทำทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันไม่ดีพยายามเปลี่ยนแปลงในเดือนเมษายนนะครับแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้น ดาวศุกร์เป็นเกษตรในราศีพฤษภเนี่ยมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือการยึดมั่นเกินไปคุณต้องระมัดระวังกับการยึดติดกับตัวตนของตัวคุณเองมากเกินไปด้วยนะครับบางทีเราอาจจะเอาอารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วมันจะทำให้ตัวคุณเองนั้น มีปัญหาได้นะครับเพราะว่าเราคิดอะไรแล้วไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเพราะมัน คือตามจริงมันมาถึงจุดเปลี่ยนคุณก็ต้องเปลี่ยนตามดวงชะตานะครับประมาณนี้คือเปลี่ยนได้ทุกอย่างนะไม่ต้องถามว่าเปลี่ยนอะไรได้บ้างเปลี่ยนได้ทุกอย่างแหละอยู่ที่ว่าตัวคุณเองจะเปลี่ยนอะไรถ้าเราคิดอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยนะครับแต่ว่าต้องแต่ว่าการเปลี่ยนเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็จะเปลี่ยนนะครับหมายถึงมีเหตุผลคิดดีแล้วโอเคแล้วเราเปลี่ยนก็ดีประมาณนี้หรือคุณอาจจะไปใช้ชีวิตต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดบางคนอาจจะไปเรียนต่อบางคนอาจจะไปทำงานอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีดาวสัมพันธ์กับเดือนการงานอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ต่อไปเราจะมาดูลักษณะของดาวการเงินของชาวราศีตุลก็คือพิจิก ราศีพิจิกเป็นเรือนการเงินนะครับดาวประจำราศีพิจิกคืออังคารอังคารเนี่ยโคจรไปเป็นมหาอุดอยู่ในเรือน ราศีมังกรนั่นหมายความว่า คุณจะได้รับในลักษณะของการเงินที่เฟื่องฟูมั่นคงมากเลยในเรื่องของการเงินใคร ที่ไม่ได้ใครที่เหมือนกับขาดสภาพคล่องในเรื่องของการเงินมานานคุณจะได้รับในเรื่องของการเงินที่ดีมากขึ้น มันรวมไปถึงในลักษณะของการที่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ มรดกก็อาจจะเป็นไปได้หรือบางคนอาจจะได้รับในลักษณะของอสังหาที่ดินเพราะดาวเสาร์นั้นเป็นดาวอังคารเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนราศีมังกร ร่วมกับดาวเสาร์ดาวพฤหัสบดีนะครับสามดวงอยู่ในราศีภพพันธุคุณจะก่อร่างสร้างตัวได้ในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยค่อยๆเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นโฟลว์มากขึ้นใครที่มีโปรเจกต์สิ่งต่างๆที่อยากจะทำคุณก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวพุธนั้นไปอยู่ในเรือนสุภะมีความเจริญรุ่งเรืองมีความสำเร็จได้เหมือนกันนะครับกับในลักษณะของการ การงานหรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือไปเริ่มต้นในต่างถิ่นต่างแดนเริ่มต้นใน ความสำเร็จจะไม่ไกลเกินเอื้อมและดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยมีโอกาสได้ที่ดินได้หลักทรัพย์อย่างที่บอกไปก่อร่างสร้างตัวได้มั่นคงเป็นปึกแผ่นได้หรือมีลักษณะของการที่ คุณนั้นจะได้ในลักษณะของการได้รถได้บ้านนะครับใครต้องการรถใครต้องการบ้านคุณจะได้รถได้บ้านมีการเงินที่ดีแล้วมีในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดีด้วยและมีโอกาสกู้ยืมเงินจากธนาคารหรือสินเชื่อต่างๆก็มีโอกาสเป็นไปได้ทิศทางที่ดีเนื่องจากพฤหัสบดีกับอังคารนั้นเป็นคู่สมพลกันนะครับก็จะมีผลที่ดีแต่ว่าต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งเพราะเนื่องจากดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นตำแหน่งนิจ นะครับมีทั้งอังคารเป็นอุดพฤหัสเป็นนิจดาวเสาร์เป็นเกษตรครบเลยเกษตรนิจอุดนะครับเหลือพุธนี้ก็เป็นประนี่ครบเลยนะครับเนี่ยมันมีครบเลยดังนั้นคุณก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกสิ่งทุกอย่างยังมีผลที่ดีนะครับยังมีอังคารมีพฤหัสมีเสาร์เนี่ยโคจรเขาเรียกว่าโยกกับดาวพุธและดาวอาทิตย์ด้วยก็จะได้ลักษณะของการ สืบต่อบางสิ่งบางอย่างบางคนอาจจะเป็นนายหน้าขายที่ดินได้เงินได้กำไรกอบโกยเป็นกอบเป็นกำที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีตุลก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับทุกอย่างยังมี ในทิศทางบวกใครที่ยังไม่ดีค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบแล้วก็ไม่ต้องอว่าทำไมยังไม่ดีนู่นยังนี่อะไรเงี้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเพราะว่าตัวคุณเองต้องลงมือทำด้วยดวงบอกดีคุณต้องทำมันถึงจะดีด้วยนะครับ เราจะมาดูลักษณะของดาวการงานกันบ้าง อิทธิพลของดาวการงานของชาวราศีตุลคือกรกฎนะครับแต่กรกฎเนี่ยดาวจันทร์นั้นจับค่อนข้างยากอยู่นะดาวจันทร์นั้นเขา เขาใช้ในเรื่องของกาลโยคเข้ามาเกี่ยวข้องดาวจันทร์เนี่ยกาลโยคเนี่ยจะเปลี่ยนในช่วงของวันที่สิบสามมีนาคม ก็จะเปลี่ยนเป็นธงชัยดังนั้นจะทำให้ชาวราศีตุลในช่วงของกลาง กลางปีอ่ะไม่ใช่ครับในช่วงของกลางเดือนเมษายนจะมีในทิศทางที่ดีมี การงานมีความเจริญรุ่งเรืองมีความเขาเรียกว่าได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนหรือมีณเมตตามีคนคอย support สนับสนุนกับตัวคุณมีลักษณะของการงานที่จะมีการเอื้อให้คุณนั้นมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นหรือลักษณะของตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่จะได้รับตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการที่คุณนั้นจะมีในเรื่องของใครที่ตกงานใครที่ไม่มีงานก็มีเปอร์เซ็นต์ของการที่จะได้งานแต่มันก็ไม่ทุกคนหรอกแต่โดยรวมเนี่ยจะมีโอกาสได้งานใหม่หรือได้งานที่จะ เอ่อเป็นงานประจำก็ได้นะครับแล้วก็งานที่ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนโดยเฉพาะงานที่เป็นงานบริการหรืองานที่ต้องไปช่วยเหลือดูแลกับคนอื่นเนี่ยคุณจะได้รับ กรณีพิเศษกับการพิจารณาการงานตรงนี้เป็นพิเศษเลยนะครับแล้วก็การงานเนี่ยจะค่อยๆขยับขยายเป็นในทิศทางที่ดีใครที่มีปัญหาในเรื่องของการงานติดขัดเมื่อในอดีตเราก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับและทุกอย่างจะมีผลลัพธ์ที่ดีได้แน่นอนเนื่องจากดาวจันทร์นั้นโคจรดีทั้ง ปีจาก วันที่สิบสามเมษายนเป็นต้นไปคือหลังสงกรานต์นะครับกาลโยคของดาวจันทร์จะเปลี่ยนเป็นธงชัยทันทีทำให้ การงาน แล้วก็ในเรื่องของตำแหน่งหรือในเรื่องของอ่าทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆเคลียร์แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีตามที่คุณนั้น กะเกณฑ์เป้าหมายและวางแผน กรุณาวางแผนนะครับในเรื่องของการงานด้วยหรือการกระทำบางสิ่งบางอย่างจะเจริญเติบโตอยู่แล้วเพราะว่าปุตตะก็คือการแสวงหาทุกสิ่งทุกอย่างไปอยู่ในราศีภพสุภะก็คือการติดต่อการสื่อสารต่างถิ่นต่างแดนหรือการนำเข้าการส่งออกการแก้ไขปัญหาหรือการช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ยจะดีในเรื่องของคนที่เกิดลัคนาตุลหรือราศีตุลเนี่ยนะครับก็จะมีผลที่ดีตรงนี้ด้วยเช่นกัน เราจะมาดูในลักษณะของสหัชชะด้วยต้องระมัดระวังกับในเรื่องของเพื่อนพ้องบริวารนิดนึงกับในเรื่องของการงานนะครับเพราะว่าดาวสหัชชะนั้นโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุ อ่าแล้วก็กุมกับดาวอังคารและกุมกับดาวเสาร์ที่มันเป็นในลักษณะของอ่าธุรกิจนะครับหรือว่าในเรื่องขององค์กรอาจจะมีปัญหามีความขัดแย้งกันบ้างมีการไม่ถูกกันบ้างแล้วก็มีความทุกข์ใจกับในเรื่องของอ่าหลักทรัพย์ทุกข์ใจในเรื่องของบริษัท หรืออ่าที่ทำงานบ้างก็ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของจิตใจตรงนี้พยายามนิ่งๆเงียบๆสักนิดหนึ่งสำหรับเดือนเมษายนนะครับเป็นเดือนที่อาจจะต้องลดการปะทะหรือการที่จะต้องพูดจาอะไรกันมากมายอะไรประมาณนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วทุกอย่างจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีได้แต่ว่าคงต้องรอเดือนหน้าไปก่อนนะครับเดือนนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอดทนนิดหนึ่งเนาะ เราจะมาดูดาวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลกันนะครับ ดาวลัคนาตุลอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีดาวที่เป็นเรือนคู่อยู่ตรงนี้นะครับราศีเมษมีดาวมฤตยูเล็งอยู่อีกนานเลยดังนั้นความรักของคุณก็อาจจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงฉับพลันหรือมีเกณฑ์ของการที่อาจจะต้อง จากไกลกันบ้างในบางครั้งก็ต้องระมัดระวังตรงนี้อยู่บ้านเป็นพื้นดวงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยสถิตอยู่ตรงนี้เจ็ดปีแต่ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วสักสี่ปีแล้วแหละนะครับอีกประมาณหนึ่งเหมือนกันเนาะ ก็ไม่ต้องสนใจมากนะครับเพราะว่าดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้อีกนานเราก็จะมาดูลักษณะของดาว เจ้าเรือนของราศีเมษคือคู่ของคนรักของคุณนั้นโคจรไปอยู่ในราศีมังกร อยู่ในภพเรือนพันพันธุนะครับแปลว่าคุณจะได้รับในลักษณะของความรักความสุขความหวังที่ดี บางคนอาจจะมีลักษณะของเอ่อได้ในเรื่องของทรัพย์สินสิ่งต่างๆจากคู่ของคนรักบางคนอาจจะได้รถได้บ้านจากคู่ของคนรักนั้นมีส่วนช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลบางคนนะครับไม่ใช่ทุกคนนะมีโอกาสที่จะได้รับตรงนี้หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการได้ ครอบครัว ลงหลักปักฐานในเรื่องของครอบครัวได้นะครับหรือลักษณะของการที่มีบางสิ่งบางอย่างที่จะเติมเต็มกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีแต่ต้องระมัดระวังเขาอาจจะเอาแต่ใจเกินไปเนื่องจากดาวคู่ครองนั้นเป็นตำแหน่งมหาอุดมหาอุดคือหมายถึงว่ามีกำลังที่มากแล้วก็โมโหฉุนเฉียวง่ายต้องระมัดระวังอยู่คู่กับดาวเสาร์ด้วยดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งการแตกหักกันกับดาวอังคาร ดาวคู่กับดาวเสาร์เนี่ยเป็นการที่ไม่ค่อยถูกกันนะครับ ดังนั้นคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของทัศนคติความคิดความขัดแย้งกันบ้าง ในช่วงเวลาของเดือนเมษาทั้งเดือนเลย ต้องระมัดระวังมากๆเลย เพราะดาวเสาร์นั้นเป็นเกษตรเป็นเจ้าบ้านด้วย ดาวอังคารมาใหญ่ คือโมโหโทโสอยู่ในลักษณะของเรือนพันธุอะเนาะ มันจะมีปัญหากับในเรื่องของที่บ้านครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ด้วย แต่มันก็มีลักษณะของการที่เขาจะคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวเราได้ แต่ก็มีปัญหากับตัวเราได้เหมือนกัน ดังนั้นระมัดระวังคำพูด ระมัดระวังในเรื่องของการกระทำ ระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ ไลฟ์สไตล์ต่างๆ เราต้องดูแล้วก็ต้องมองให้เห็นกับในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ด้วย อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีก็มาจากเรือนอลิอีก มากุมทั้งหมดเลย มันมีปัญหาอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ ไม่มีข้อดีอย่างเดียว แล้วก็ไม่มีข้อเสียอย่างเดียว ข้อเสียคือระมัดระวังทัศนคติและความคิดความขัดแย้ง ข้อดีก็หมายความว่าเขาจะคอย support และก็สนับสนุนช่วยเหลือกับเราได้ หรือถ้าเรามีปัญหาปรึกษาเขาแล้วให้เขาช่วยเหลือ และการปรึกษาเนี่ยค่อยๆพูดค่อยๆจานะครับ ไม่ใช่ใช้อารมณ์เกินไป เนื่องจากอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะใช้อารมณ์เกินไป เราก็ควรที่จะปล่อยวาง แล้วก็พูดจากันดีๆ คอยเหมือนกับพยายามเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว พูดจากันดีๆแล้วกันนะครับ ไม่ต้องใช้อารมณ์ทุกอย่างมันก็จะโอเคเองแหละ ทุกอย่างก็จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็อธิบายครบแล้วนะครับ เราก็จะ มาดูในลักษณะของอีกนิดหนึ่งตรงที่ว่า คนลัคนาตุลราศีตุลนะครับ ต้องระมัดระวังอีกนิดหนึ่งตรงที่ว่าสุขภาพอนามัยอย่างที่บอกว่าอาจจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยต้องดูแล รักษาสุขภาพตัวเองให้มากๆนะครับ แล้วก็ระวังระวังกับคนรอบข้างนิดหนึ่ง และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะโอเคนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ